1ช้อนโต๊ะพอดี น้ำผึ้งประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ หอมแดง หวานน้ำผึ้ง เปรี้ยวมะนาวนิดๆนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมาแนะนำ นี่ครับ เราจะมาผสม ยาแผนโบราณนะครับเป็นยา สมุนไพรนี่คือน้ำผึ้งนะครับเป็นส่วนผสม มีน้ำผึ้ง แล้วก็มะนาวนะครับ <coughs> แล้วก็เนี่ย หอมแดง นะครับ จะไปดูส่วนผสมกันเลยครับ มะนาว1ลูก น้ำผึ้ง1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ หอมแดงสับนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีทำเลยครับเป็นยาสมุนไพรนะครับบำรุง ร่างกายครับเรามาสับ หอมแดงสัก2หัว หัวใหญ่ก็2หัวหัวเล็กก็3-4หัว นี่ครับ สับละเอียดก็ได้สับ หยาบๆก็ได้นะครับ จะได้กินง่าย จะเอาสัก2หัว เป็นสูตร จากหมอท่านหนึ่งนะครับ เป็นยาทดแทนยา ไวอะกร้านะครับ ลองดูนะครับไม่เสียหายอะไรครับ หา ง่าย หอมแดงก็หาง่ายอยู่ในครัวมีทุกครัวเรือนนะครับ มะนาวลูกหนึ่งน้ำผึ้ง ช้อนหนึ่ง นะครับ นี่ พอแล้วครับ นี่ครับ สูตรนี้นะครับ สูตรนี้ ก็เพิ่งจะลองครับวันนี้ผมก็อยากจะลองกัน นะ อยากจะลองเหมือนกันว่า จะมีสรรพคุณ ตามที่กล่าวอ้างหรือเปล่าครับ นี่ น้ำผึ้ง 100% ครับ นี่ฮะ โอ้โอ้ เอาสักช้อนชา2 ช้อนก็ได้ นี่ฮะแล้วก็มะนาวครับ เป็นยาบำรุงนะครับ ยาบำรุงท่านชายนะครับ บำรุงกำลังบำรุง ทดแทนไวอะกร้านะครับ นี่ฮะ นี่ ส่วนผสมเราก็ ผสมกันเราก็ ดื่มได้เลยครับ ดื่มได้เลยครับ เช้าเย็น ข้นๆแบบนี้เลย ถ้าน้ำผึ้งน้อยเราก็เพิ่มอีกก็ได้ครับ นี่ครับ เช้าเย็น ดื่มเช้าเย็นก่อนอาหารหรือหลังอาหารก็ได้ครับ ผสม หอมหวานน้ำผึ้ง แล้วก็หอมแดง เปรี้ยวมะนาว รู้สึกว่าน้ำผึ้งจะน้อยไป ยกช้อนโต๊ะนะครับ หอมแดง หวานน้ำผึ้ง เปรี้ยวมะนาวนิดๆนะครับ ลองดูครับ ถ้าลูกมะนาวลูกใหญ่ก็ใส่ครึ่งลูกก็ได้ครับ หอมแดง ลูกเล็กก็2 ลูก ลูกใหญ่ก็ หัวใหญ่ก็2หัวเดียว ลองดูนะครับ จะอัปเดต เรื่อยๆนะครับ อาทิตย์หนึ่งหรือไม่ก็10 วัน หรือไม่ก็15 วันแล้วก็อัปเดตเรื่อยๆติดตามไว้นะครับกดติดตามไว้ครับผม ขอบคุณครับ